สวัสดีค่ะ こんにちは วันนี้พาเข้าครัวนะคะ มาทำทอดมันปลามากุโระ ปลามากุโระของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ คือเราซื้อมานะคะ เราสามารถกินแบบดิบๆได้เป็นซาซิมิได้นะคะ ปลาเนี้ยเวลาเราซื้อมานะคะ ในแพ็คเนี่ยเขาจะมีวาซาบิมาให้ด้วยค่ะ วาซาบิแบบเนี้ยคือเราสามารถที่จะกินแบบดิบๆได้เลยส่วนมากปลามังโรที่เขาทำเป็นแบบบดอย่างเงี้ยไม่ใช่บดนะคะเขาใช้ขูดเอาค่ะเขาใช้ เวลาเขาแล่ปลามังโรนี่ใช่ไหมคะ ส่วนที่ปลาที่มันติดในกระดูกติดตรงกระดูกเนี่ยนะคะเขาจะเอาช้อนขูด เอาช้อนขูดออกมาค่ะ มันก็จะมีลักษณะแบบเนี้ย นะคะ ไม่เป็นชิ้นๆนะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆบดๆแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็สามารถมาทำเป็น ปลามังโรหรือปลาทูน่าบ้านเราเรียกปลาทูน่านะคะปลาทูน่าหรือปลาโอค่ะ แล้วเราก็มาทำเป็นด้งคือด้งนี่หมายความว่า เอามาทำเป็นหน้าข้าวหน้าปลามังโร นะคะซาซิมิหน้าปลามังโรขูดค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเราไปซื้อมานะคะ เคยซื้อมาทำทอดมันกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย แล้วก็นิ่มนุ่ม เหมือนปลาบ้านเราอะคล้ายๆปลาบ้านเลยก็เลยมาดัดแปลงมาอยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็ต้องดัดแปลงทำอาหารกินค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่เขาจะมีขายแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องใครทุกคนนะคะที่มาอยู่ญี่ปุ่น หรือว่าอยากจะลองทำทานดูก็ลองนะคะ ส่วนผสมต่างๆก็เหมือนกับทอดมันบ้านเรานี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเราไปซื้อนะคะเขาจะมีวาซาบิมาให้เราด้วยค่ะ เนี่ยวาซาบิแบบนี้ เราก็สามารถกินแบบดิบๆได้เลย เป็นแบบซาซิมิได้เลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีขายตามช็อปนะคะ หรือร้านอาหารปลาค่ะ ร้านอาหารปลา <laughs> พูดผิด ร้านขายปลาค่ะ ร้านขายปลานะคะ ไม่ใช่อาหารปลานะคะ นี่อาหารคนค่ะ <laughs> พูดผิด เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้พอเราซื้อมาได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะมาบดค่ะ เราจะมาบดอีกทีหนึ่งคือใส่เครื่องบดเนี่ยค่ะ เราจะมาบดอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ พอเราบดแล้วใช่ไหมเราก็จะได้เนื้อปลาโอออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อปลาโอหรือปลามากุโร่ออกมาเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพอเราบดแล้วนะคะ พอเราบดเสร็จแล้วเราก็จะได้เนื้อปลาออกมาเป็นแบบนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเครื่องปรุงก็เหมือนทอดมันทั่วไปค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจาก ปลากายมาเป็นปลาโอ หรือปลาทูน่าแค่นั้นเองค่ะนี่ค่ะก็มี พริกแกง เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะนี่พริกแกง ใส่พริกแกง แล้วก็น้ำตาลค่ะนี่น้ำตาล พริกแกง พริกแกงใส่ลงไปเลยนะคะพริกแกงน้ำตาลแล้วก็เกลือ น้ำตาลเกลือ แล้วก็ ใบกะเพราใบกะเพรา ใบมะกรูด แล้วก็ถั่วพูนะคะ นี่ถั่วพูออกสีแบบนี้หน่อยค่ะ เพราะว่าซื้อมาแล้วกินกับน้ำพริกมันเหลือ ก็เลยเอามาใส่กันไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเรามีได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เข้าครัวนะคะ แล้วก็ผสมพริกแกงเข้าไปค่ะ น้ำตาลนะคะ เอากะเอาประมาณที่เรากินนะคะ กะเอาประมาณที่ว่าเนื้อปลาเราเท่าไหร่ คือมันเป็นการทำกับข้าวนี่นะคะ เราไม่ได้ฟิกว่าโอเคเราจะทำเท่านี้เท่านี้เป็นแบบนี้แบบนี้เท่านี้แค่นั้นนะ ไม่ใช่ค่ะเราทำตามที่เราเป็นครัวของเราสไตล์ของเรานะคะนี่ค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ขอเอามือนวดดีกว่าเนาะมือนวดจะได้ก็เหมือนส่วนผสมกับทอดมันค่ะ นวด เข้ากัน เปิดไฟไว้เราจะชิมค่ะ เนี่ยค่ะส่วนผสมเข้าไปเราก็จะนวด อุ้ยร้อนร้อนใช้ได้เลยค่ะ อร่อย ใช้ได้แล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากเนี่ยค่ะ พอได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดของผักต่างๆ ใบมะกรูด ใบกะเพรา แล้วก็ถั่วพูลงไปนะคะ ไปผสมค่ะ ง่ายๆ ก็ผสมกันเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ ผสมเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทอดมันปลาโอ ทอดมันปลามากุโระสุดยอด อร่อยมากค่ะ เรานวดแค่นี้เราก็ได้ความเด้งความอะไรของเนื้อปลาแล้ว ก็พอสู้ทอดมันปลากายบ้านเราได้ค่ะ พอสู้ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ค่ะ และเราก็จะไปใส่ช่องฟิตไปประมาณ2นาที นี่ค่ะ หลังจากเราใส่ตู้เย็นไว้2นาทีใช่ไหมคะ เราก็จะได้ทอดมันอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนื้อปลาโอนะคะ เนื้อปลามากุโระก็จะนุ่มอย่างเงี้ย สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรนี้พอเราเข้าตู้เย็นไว้2นาที ช่องฟิตไว้2นาทีแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่ไข่ค่ะ มาใส่ทีหลังนะคะ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทอดมันประมาณเนี้ยจะใส่ไข่1ฟองนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ นี่สูตรนี้คือเคยทำมาแบบนี้ค่ะ สำหรับสูตรทำสูตรปลาโอเนี่ยค่ะเราก็จะมานวดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อปลา ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันนะคะ เนี่ยค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันค่ะ ทอดกันง่ายๆ จับนี่นะคะ เนี่ยค่ะ เรากดเอามือกดตรงกลางแค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะ มันจะได้สุกนะคะ เอามือกดตรงกลางแค่นี้เอง จุ่มน้ำหน่อยนะคะ ทอดมันปลาโอ ทอดมันปลามางูโร่ โอ้โห เนื้อเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เคยทำทานมา เคยทำกินมาครั้งหนึ่งแล้วมันอร่อย อาหารมันไม่มีขีดจำกัดหรอกค่ะ พี่น้อง เราอยากทำอะไรเราก็มาดัดแปลง ในสิ่งที่เราอยากกินนะคะ เนี่ย นะ สีจะจืดๆใช่ไหมคะ เพราะว่าโอจังคนญี่ปุ่นเขากินเผ็ดไม่ได้ค่ะ แกกินเผ็ดไม่ได้ก็เลย ทำแบบไม่เผ็ดสีก็เลยออกเป็นขาวๆแบบนี้ไปหน่อย เนี่ยค่ะ ไฟปานกลางนะคะ อย่าร้อน อือหือ ฟูเห็นไหมคะ ฟูฟูดูน่ากิน มือก็ยังเป็นแผลไม่หายค่ะ แต่ก็ชอบครอบครัว มันอดไม่ได้ อดไม่ได้ที่จะเข้า ความสุข มีความสุข ที่ได้เข้าครัว เราทำคลิปเราทำไปเรื่อยๆค่ะ วิถีชีวิตเพราะว่า ถ้าเราว่างเราก็ทำเราไม่ได้แบบมาเครียดว่าทำอะไรนะคะ เราว่างเราก็ทำไป วันไหนเราวันนี้อยากจะถ่ายคลิป เราว่างเราก็ทำค่ะ เห็นไหมคะ ฟูมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าอร่อยไหมคะ ปลาโอทอดมัน สูตร Kalychan ค่ะ สีก็จะถ้าสมมติใครชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกแกงเข้าไปเยอะๆ สีก็จะสวยใช่ไหมคะ สีก็จะสวยแต่นี่จะออกเป็นสีแดงๆ สีทอดมัน นี่โอจังคนญี่ปุ่น แกไม่กินเผ็ด เราก็เลยใส่ไม่เยอะค่ะ นี่ใส่ขนาดนี้แกก็คงสงสัยจะบ่นว่าเผ็ดอยู่ เพราะว่าชิมดูแล้วออกเผ็ดอยู่ ออกเผ็ดๆ นี่ค่ะ ฟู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 ไม่แพ้ทอดมันปลากรายบ้านเราเลยเนาะ เห็นไหมคะ ลองดัดแปลงเอาค่ะ ดัดแปลงทำดู ได้ชิมแล้วจะรู้ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ เนี่ยค่ะ ทอดมันปลากราย โอ๊ยไม่ใช่ <laughs> ทอดมันปลาโอ ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสูตรเราจะทำแบบง่ายๆค่ะ วันนี้จับอะไรก็ร่วงโค้งเค้งโค้งเค้งเมื่อกี้ก็ถาดร่วง เสียงดังป้องเลย เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มเราจะทำง่ายๆนะคะ สูตรเดียนเอง น้ำจิ้มไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่นะคะ ง่ายๆค่ะ เทเข้าไป กินขวดนี้ให้หมดก่อน เทเข้าไปนะคะ เขาจะมีความหนืดความเหนียวของลูกชิ้นอยู่แล้ว <coughs> ใส่น้ำอุ่นค่ะ อย่าไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ เติมน้ำอุ่นค่ะ เพราะว่าเขาข้นมาก ข้นมาก เติมน้ำอุ่นเข้าไปค่ะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่น นี่ค่ะ แล้วก็คน สูตรน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มทอดมันรสลงรสเด็ดอะไรมีเยอะแยะค่ะ เปิดหาทำได้มีเยอะแยะค่ะ แต่ว่าสูตรที่ทำกินประจำเนี่ยก็คือทำแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมความข้นเขาจะน้อยลงเพราะว่ามันเผ็ด โอ๊ตจังแกกินไม่ได้ค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีความข้นอยู่ขนาดนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะ แล้วก็เติม ถั่วป่น แล้วก็แตงลงไป เนี่ยค่ะ ก็จะได้น้ำจิ้มรสเด็ด ไม่ต้องชิมค่ะ ขอบอกว่าอร่อย ชอบแตงเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยตามชอบ ถั่วชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดแบบง่ายๆ ลองทำดูนะคะง่าย กะเพราทอดกรอบโรยๆหน่อย เพื่อความหอม เพื่อความหอม โอ้จางแกไม่กินค่ะกะเพรา เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ ปลาโอทอดมัน ปลาโอทอดมันสูตรคล้ายจันนะคะ น่ากินไหมคะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวร่วง เนี่ยค่ะ จะออกกรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มใน เนี่ยนะคะ กับน้ำจิ้มสูตรง่ายๆ สำหรับคนอยู่ต่างแดนนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหม ลองทำดูนะคะ เผื่อบางที ไปทำขายเนี่ยไม่แน่นะคะ บ้านเราเนี่ยขายชิ้นหนึ่งเท่าไหร่กี่บาท ลองดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ จบคลิปทำปลาโอทอดมันนะคะ วันนี้ ปลาโอเข้าครัวปลาโอทอดมัน คลิปปลาโอทอดมันนะคะ วันนี้ ก็โอเคนะคะ